สวัสดีครับ ยอดหญ้าพอเพียงนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมารีวิวตัวกล้องนะครับ กล้องวงจรปิดที่ใช้ โซลาร์เซลล์นะครับ ที่ใช้บ้านสวนนะครับ ที่ใช้กับสวนของผมนะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ที่ทักเข้ามาถามนะครับว่า ใช้ ระบบแบบไหนนะครับทำยังไงซื้อของได้ที่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายรายละเอียดนะครับนี่ครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ล้วนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ ก็สามารถ run ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ run มาได้ หนึ่ง เดือนแล้วครับ ไม่เคยปิดเลยครับ ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ก็จะมีตัวกล้องนะครับ นี่ครับ ก็ตัวกล้องก็จะเป็นใช้ซิมนะครับ เป็นรุ่นใช้ซิม สี่จี นะครับ นี่ครับ ก็ใช้ซิมเน็ตใส่สามารถใช้ได้เลยนะครับ ส่วนในตัวของผมก็ใช้ค่ายหนึ่งนะครับ ผม ผมไม่ขอบอกนะครับ ก็ โปรอยู่ที่พันกว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นรายปีนะครับ สิบสอง เดือนนะครับ จ่ายทีเดียวเลยนะครับ ก็เฉลี่ยอยู่ที่เดือนละร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ สามารถเอาไปใช้กับซิมเน็ตธรรมดาได้นะครับ ก็เสียเป็น รายเดือนรายอาทิตย์ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ผมขี้เกียจเติมบ่อยนะครับ ผมก็เลยซื้อเป็นรายโปรนะครับ ซึ่งมันจะคุ้มกว่า นี่นะครับ ส่วนตัวกล้องก็สามารถหมุนได้นะครับ หมุนรอบตัวเองนะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็ก้มเงยได้นะครับ แล้วก็มีอินฟราเรดในตัวนะครับ สามารถบันทึกภาพสีในตอนกลางคืนได้นะครับ ก็คือเปิดไฟนะครับ เปิดไฟได้ครับ แต่ว่า ถ้าใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับ ผมแนะนำว่า ให้ตอนกลางคืนให้ใช้เป็นอินฟราเรดนะครับ มองเห็นเหมือนกันนะครับ ถ้าใช้ไฟก็ ให้หาแหล่งเก็บพลังงานที่เยอะขึ้นนะครับ แอมป์สูงๆนะครับ มันก็จะอยู่ได้ทั้งคืนนะครับ นี่นะครับ ส่วนของผมก็อยู่ได้ทั้งคืนนะครับ ตอนกลางคืนผมใช้เป็นระบบอินฟราเรดนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็สามารถบันทึกลงคลาวด์ได้นะครับ ก็ท่านที่อยากจะบันทึกลงคลาวด์ไว้ดูย้อนหลังบนคลาวด์ได้นะครับ ก็สามารถซื้อ คลาวด์กับแอปทางแอปเขาได้นะครับ นี่ครับ ก็สามารถใส่ memory card ได้นะครับ เนี่ยครับ ช่องใส่เมมผมไม่ได้เปิดไว้นะครับ ก็ไว้ดูย้อนหลังนะครับ ดูออนไลน์นะครับ ดูออนไลน์ได้ทั่วโลกนะครับ ในพื้นที่ที่มีเน็ตนะครับ นี่ครับ สามารถดูออนไลน์ได้นะครับ ก็ตัวกล้องใช้เป็นระบบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่ครับ สิบสอง โวลต์ ส่วนกล่องเก็บพลังงานนะครับ ก็จะเป็นกล่องนี้เลยนะครับ นี่ครับ เป็น solar box นะครับ ซึ่งประกอบขึ้นเองนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว วัดเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ นี่ครับ จะรู้ว่าเปอร์เซ็นต์แบตตอนนี้ชาร์จได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น control charger นะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่นำ ไฟชาร์จเข้ากับ แบตเตอรี่นะครับ ตัดเมื่อเต็มนะครับ นี่ครับ นำไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาชาร์จนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีตัวพอร์ต ยู เอส บี นะครับ สำหรับชาร์จมือถือนะครับ ไปสวนไปไร่ไปนาเราก็สามารถเอามาชาร์จมือถือได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ส่วนข้างในก็ไม่มีอะไรครับ ครับ ส่วนแบตเตอรี่ลิเธียมอันนี้ผมประกอบเองนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็ซื้ออุปกรณ์มาประกอบเองนะครับ ก็มี นี่นะครับ มี เอ บี เอส นะครับนี่ครับ บี เอ็ม เอส นะครับพูดผิดนะครับ บี เอ็ม เอส นะครับ นี่ครับ แล้วก็มี อะไรอ่ะ ชุดรางนะครับ ชุดรางก็มีขายมีขายตามตามแอปสีส้มทั่วไปนะครับ ก็ลองไป search ดูกันได้นะครับ ส่วนแบตนี่นะครับ ผมใช้เป็น แบตลิเธียมของเก่านะครับ นี่ครับ ของสว่านแบตเก่าผมนะครับ ก็เอามาแปลงทำ เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับนี่ครับ เอาไว้สำหรับใช้กับกล้องนะครับนี่ครับ สามารถใช้แบตตะกั่วกรดได้นะครับ ก็คือเอาแบตตะกั่วกรดมาใส่แทนได้เลย แล้วก็ปรับปรับค่าการชาร์จใหม่นะครับนี่นะครับ ลงมาจากแผงนะครับก็จะผ่านไดโอด bridge นะครับหนึ่งตัวนะครับนี่ครับ นี่ครับ เพื่อป้องกันไฟย้อนไปหาที่แผงนะครับนี่ครับ เราก็ใส่ไดโอดไปหนึ่งตัวนะครับนี่ครับ ใส่ไดโอดไปหนึ่งตัวนะครับ ก็ระบบก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็มีฟิวส์นะครับ ใส่ฟิวส์กั้นไว้หน่อยหนึ่งตัวนะครับ เพื่อป้องกันการลัดวงจรนะครับนี่ครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะมี port นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับ เสียบกับ พัดลม ดี ซี นะครับ เสียบกับทีวีหรือว่าเอาไว้ชาร์จอะไรก็ได้ครับ ที่เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่ครับ เราก็สามารถไปใช้ได้ อาจจะเป็นพวกหลอดฟงหลอดไฟอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง ก็อันนี้ผมก็ประกอบทดลองใช้นะครับ ทดลองใช้เอา solar box ตัวเก่าที่เคยเอาไป camping มาใช้ ก็ เอามาใช้กับกล้อง ส่วนในตัวกล้องนะครับ มันมีแบบสำเร็จขายนะครับ ก็มีแบบที่เป็นโซลาร์เซลล์เลยก็มีขาย มีครบชุดเลยก็คือมีแผงมีอะไรมาให้เลยก็คือตัวติดกับกล้องมาเลยเป็นโซลาร์เซลล์มีแบตในตัวนะครับ อันนั้นท่านก็สามารถไปซื้อได้นะครับ แต่ราคาจะสูงหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็ส่วนอันนี้ประกอบเอง ราคามันก็จะต่ำกว่านะครับ ครับ ซึ่งผมก็ต้องการลด cost นะครับ แล้วก็ต้องการเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วย ก็คือก็เลือกที่จะประกอบเองนะครับ นี่ครับ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ เลือกที่จะประกอบเอง อันนี้งบอยู่ที่ประมาณ กล้องหนึ่งพัน ตัวแบตของเก่า อืม ดูตัวนี้ใช้งบประมาณไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ไม่รวมค่าโปรเน็ตนะครับ นี่ครับ เฉพาะอุปกรณ์นะครับ นี่นะครับ แบตผมใช้ของเก่านะครับ ก็สำหรับใครที่จะใช้แบตใหม่ก็ไปบวกไปลบเอานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนราคาแผงผมลืมบอกไปนะครับ ส่วนแผงนะครับ เป็นแผง ขนาด นี่นะครับ สามสิบ วัตต์นะครับ ของโพลีนะครับ ตัวนี้แผงอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ นี่ครับ ก็สั่งมาจากแอปสีส้มเหมือนกันนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับสำหรับชาร์จแบต สิบสอง โวลต์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ส่วนตัวกล้องนะครับ ก็สามารถพูดคุยได้นะครับ พูดคุยกับขโมยขโจรได้นะครับ ก็คือโจรเดินผ่านมานี่ถามโจรได้นะครับ ว่ามาทำไมครับ มา มาขโมยของอะไรครับ ก็สามารถคุยกับเขาได้นะครับ ว่าจะให้เขาขโมยหรือเปล่านะครับ ก็สามารถคุยกับเขาได้นะครับ สามารถตอบโต้ได้นะครับ แล้วก็สามารถแจ้งเตือน เป็นข้อความได้ครับ ตั้ง alarm ได้นะครับ นี่ครับ ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ ก็มีระบบครบเหมือนกล้อง robot ทั่วไปครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลย เหมือนกล้อง Wi-Fi ทั่วไปเลย ครับ ก็ใช้งานได้ดีครับ ผมได้ run มาประมาณเกือบเดือนละ ก็ไม่มี ปัญหาอะไรนะครับ ไม่มี error ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ไม่เคยปิดเลย run ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยาวมาเลยนะครับ เพื่อทดสอบระบบนะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้ดีนะครับ ตอบโจทย์ผมนะครับ ซึ่ง ผมได้ทำการทดลองนะครับนี่ครับ ก็สำหรับท่านใดที่มีต้องการที่จะสอบถามเพิ่มนะครับ เพิ่มเติมหรือว่า ต้องการที่จะ สั่งของมาทำเองนะครับ ก็สอบถามมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะ บอกแหล่งที่มานะครับ ก็สามารถไปประกอบเองได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่ประกอบไม่เป็นนะครับ หรือว่าทำอะไรไม่ทำไม่ได้นะครับ หรือว่าแบบไม่อยากประกอบเองนะครับ ก็สามารถสั่งผมประกอบได้นะครับ ผมก็สามารถประกอบให้ ให้เป็นเป็นชุดไปเลย อย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ หรือว่าท่านอยากจะได้แบบแบบแบบสำเร็จแบบที่บริษัทโรงงานผลิตมานะครับ ก็สามารถไปสั่งได้เลย ที่เน็ตนะครับ นะครับ ไปสั่งได้ที่ ตามแอปนะครับ แอปสีส้มนะครับ ผมไม่บอกนะแอปอะไรนะครับ ไปเลือกหากันเอานะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบทุกขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ได้สอบถามและคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ใครที่มีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ แชทเข้ามาถามได้หรือว่าคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ